สวัสดีครับ ผม Methee จากพีวันนะครับ วันนี้เราจะทำการตั้งค่า Pre out นะครับผม ของเครื่องเล่น MP3 Pioneer X1650UB นะครับผม ตัวนี้นะครับลาย sub ลาย Pre out นะครับ จะเป็นเสียง sub นะครับผม เราจะตั้งการตั้งค่าให้เป็นเสียงกลางนะครับผม เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เราทดสอบการเสียบ USB ไปก่อนนะครับ เพลงตอนนี้ครับมันจะเป็นเสียงเบสนะครับผมเราจะไม่ได้ยินนะครับ ตอนนี้เราทำการให้เป็นเสียงกลางคือเราจะตั้งค่านะครับผม ขั้นแรกก็ปิดเครื่องไปก่อนเลยครับผม ปิดเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการกดปุ่ม MC นะครับผมขั้นตอนต่อไป จะขึ้นตัวเลือกมาให้เราอยู่ 2 ตัวนะครับผม อาจจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม เราเลือกคำว่าตัว I นำหน้านะครับผม กดเข้าไป หมุนหาไปเรื่อยๆนะครับผม จนเจอคำว่า SP-P ทับ O mode นะครับ คือเป็นตัวย่อคือ speaker นะครับผม pre out mode นะครับผม เรากดเข้าไปอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่ตำแหน่ง rear กับ sub นะครับผม เราก็หมุนไปอีก อาจจะเจอ sub กับ sub นะครับผม ตอนนี้มาเจอคำว่า rear rear ครับผม เราก็กดอีกหนึ่งครั้งครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เสร็จแล้วก็เราก็กดปิดเครื่องได้เลยครับผม ตอนนี้เสียงกลางก็เข้ามาแล้วนะครับผม โดยทั่วไปแล้วนะครับผมเครื่องเล่น Pioneer ทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่คำว่าหนึ่งนำหน้าครับผม เสียง pre out จะเป็น sub นะครับผม เราต้องตั้งค่าตลอดนะครับผม ครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้การตั้งค่าของเครื่องเล่น Pioneer X1650 ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม มีคลิปครั้งต่อไปผมก็จะนำเสนออีกครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ